ช่องผมเหมือนเดิมนะฮะ TangEscepOp Channal นะ ผมเปลี่ยนชื่อช่องนะฮะ นะครับ ก็คลิปนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft อีกรอบนะฮะในเอาชีวิตรอดนะฮะ เซิร์ฟนะถ้าถามว่าสมัยเซิร์ฟนั้นผมลงชั่วโมงหนึ่งนะฮะ เซิร์ฟนั้นจะเป็นเซิร์ฟไอ้นั่นฮะ เซิร์ฟน้องผมนะฮะ ขอย้าย Mobile Friend ไปนู่นนะฮะ งั้นนี่ผมจะมาเล่นเซิร์ฟผมนะฮะงั้นคลิปนี้จะเริ่ม งั้นผมขอเริ่มเกะงั้นผมเริ่มเลยนะฮะ ไปแล้วตัดไม้เดี๋ยวมานะครับ มาต่อกันเหมือนเดิมนะครับมาละ กันเอื้อนะฮะ ตัดไม้ อย่าตัดไม้ เลือดผมอ๋อ เวอร์ชันนี้ผมเล่นเป็น1.1. อะไรวะ 1.1.0.1 นะฮะ เวอร์ชันที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะฮะ เวอร์ชันที่ผมประจำก็คือเวอร์ชันนี้ ไม่ถามเวอร์ชันอะไร ผมแปะ ลิงก์โหลดไว้ด้านล่างเลยกันนะ เดี๋ยวผมไปลิงก์โหลดไว้ด้านล่างนะฮะ โอเคตัดไม้ พอละพอละ ตัดเลยไม่มีอะไรแล้ว จึ๊บ จึ๊บ ได้มาแล้ว ผมปรับนี่ skin ผมเองนะฮะ ไม่ skin ใครนะฮะไอ้ skin นั้นผม ไปยืมซีโร่มานะฮะ ชึบ มาไม่สองอันนี้ สี่อัน ที่โคด ขวาน แล้วก็ ตัด จึ๊บ ดาบ บอย ที่ขุดฮะ ถ้าผมเงียบผมก็ขออภัยด้วยนะฮะ แบบไม้ จึ๊บจึ๊บ ว้าวนะฮะนะฮะนะฮะว่าผมปรับโหมดเป็น normal นะฮะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะ ก็เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ จึ๊บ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  จึ๊บ อ้าวไม้100 อัน เฮ้ยว้าว ชอบมากโอ้ยไม่ใช่ เฮ้ยแต่ดีอ่ะ โอ้ ไอ้ไก่อะ ผมก็จะมาอยู่ในนี้กันฮะ ตอนนี้มันต้องขุด เลยนะฮะ โอเค โอเค ดูใช้ได้เลยนะ3 บล็อก ตอนนี้ก็มี2ใช่ไหม โอเคอ่ะงั้นผมจะไม่อยู่ตรงนี้ งั้นผมย้ายไม่หา ย้ายที่ตอนนี้เราขุดทราย โอ้ตรงนี้รู้แล้วแหละเป็นอะไร ทีนี้ผมจะไม่เปิดเผยนะ ไอชอบปั๊บปั๊บปั๊บเจอแล้ว นี่อันตรงนี้ เรียกกันนะ ฮะ ไปตรงนี้นะ ฮะ นะครับผม ขุดไม้ ขุดหิน นะเขาเรียกว่าตัดไม้ นะครับผมตอนนี้นะฮะเดี๋ยว เอาดินมากบก่อนแล้วกัน เอาดินที่ผมได้มานะฮะ เอามากบเป็นครับมันเป็นแถวนะ มันเดี๋ยวเขาจะไม่รู้ฮะ โอเคได้นะ แล้วก็กดตรงนี้ก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ ผม อ้าว ชี้กายแล้วเผื่อไปคราฟมาฮะ ไม่เป็นไร กระโดดสิ นี่มากัน โอ้ยอย่าตกสิ ตรงนี้นี่ฮะ เดี๋ยวผมต้องเคลียร์ป่าก่อนดิ นี่ อุ้ยอ่ะนะ แบบ ซอมบี้ตกลงเดินไม่ได้นั่นเนี่ย ดูเป็นเล็กๆดูเป็นไอ้เล็ก ดูเป็นไอ้พวกซอมบี้เล็กๆนะ ขุดเห็น ตอนนี้นะผมได้ที่ขุดหินแล้ว นะครับโอเค ถ้ามีเสียงอะไรผมก็ขอ
ตังมาแล้วน้ำได้แล้วลูก
ครับผม
หน้าจอก็ร่วงเอาไปทำแบบนี้แค่นี้ก็ปุกแล้ว หน้าจอก็ร่วงแหม
ของพ่อเลย
เดี๋ยวผมขอตัดคลิปแป๊บ
น้ำลูก
ครับผมนะฮะ
แล้วก็เลยนี่ส่งให้แล้ว
ครับผมถ่ายตอนนี้ฮะสัตว์ลูก
ใช่ไงผมเองบอกเลย โดนพ่อผม
เนี่ยเดี๋ยวผมมานะฮะแป๊บหนึ่งครับ โอ้ my god ต่อกันนะครับ โอ้ my god กลับมาอีกรอบ นะตอนนี้เราต้องการ หิน ทำดาวหินนะครับก็ วิ่งออกไปตัดมาให้เร็วที่สุดนะ รู้สึกว่าเสียงซอมบี้มันใกล้เหลือเกิน
ดังมึงใส่ก่อนชนะนะ ไปแล้ว
ชึบนะ
ไปเลย
อ๋อ เดี๋ยวผมตัดคลิปตอนนี้ไปตอนเช้าเลยแล้วกันนะฮะ โอเคต่อมานะฮะตอนเช้าแล้ว นี่แต่ซอมบี้ในบ้านผมนะฮะตอนนี้ผมกำลังไปผมเห็นในนั่นอยู่ ในบ้านเรามีถ้ำอยู่นะ ผมก็ทำการในนั่นกันดีกว่า นอนนะ นี่นะข้าวขึ้นมาฮะ โอ้ย นี่นะฮะ ตอนนี้ผมสร้างประตูก่อนนะคะ จึ๊บโอเค ฮะมันมีคลิปหนึ่งนะที่ผมทำไว้แต่ผม บ่ได้ถ่ายนะครับ โอเคนะผมเลยกลับมาถ่ายเนี่ย ก็คนดูลืมผมเพราะ หลังจากที่ผมไม่ได้นั่นนะไม่ได้ถ่ายมานานมาก ตอนนี้ทางตัน เราจะไปดู นี่ไง ลงมาเลย โอ้นะฮะ สุดท้ายผมก็เจอถ้ำเลย โอเคถือว่าดีอยู่ จะเป็นของด้านล่างที่ทางไม่ใช่คงไม่ใช่ ธรรมดาแน่นะฮะ ตอนนี้จะเผาอาหาร ตอนนี้ผมต้องทำการหาของ ที่ยากนะฮะ เอานะฮะ จะกินยังไงวะติดฮังเกอร์เนี่ย ต้องอยู่นิ่งๆเหรอวะแบบอยู่นิ่งๆเลยฮะเดี๋ยวหาของเลยดีกว่านะ แล้วเจอ ใช่หรือไม่เจอนั่นนะ เย้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ผมเห็นตรงนี้ ดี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  นี่หาของก่อนเดี๋ยว อยากใช้สูตรนะฮะผมขอใช้ ขอ อยากใช้สูตรไม่เอานะครับ สูตรอาหารไม่นะครับ สูตรทับเกมดูฮะมันจะตายผมจะโอ้ยขอโทษนะครับตัดเกมหมด เวลาตายแบบผมจะไม่ตกตรงนี้เอาก็ออกแกะ อาหาร รู้สึกจะเจออ้อยอีกนะ โอ้ยจะได้ยินเสียงคนกินอะไรบ้างคราวนี้ นั่นไง อุ้ย อ้าวไก่จ้า เอือ กลับบ้านก่อนนะ ทางนี้ฮะ มันยังเกินไม่ได้ไม่งั้น ผมจะตัด ตรงนี้นะฮะ เดินเข้านะฮะเอือ โอ้มันจะติดใจเรียกไก่นะฮะ โอเคนะงั้นเดี๋ยวผมขอมาแป๊บนึงนะครับ นะครับกลับมาต่อนะฮะเมื่อกี้ผมตายนะฮะ ไม่นั่นแหละไม่ได้ตายหรอกมั้งฮะตอนนี้มัน ตายก็ได้ลงง่ายๆว่าตายนะ ตัดต้นไม้ไว้ เดินหาแถวนี้ดูหลงบ้านเนี่ย ไม่น่าสร้างบ้านไว้ใต้ภูเขาเลยใต้มันจะหายากนะ ไม่ไกลหรอกมั้ง แบบนี้ เอาออกได้ไงฮะ เสร็จแล้วก็ต้องได้เวลาตัดต้นนี้ทิ้ง มาดูฮะมาอยู่ใกล้กันมากเลย มันจะหาบ้านไม่เจอแล้วนะครับ นี่มีแค่นี้แล้วก็มีกิ่งออกมา วัด ช่างมันนะอุดไม่หมดก็ช่างมันนะตอนนี้ผมอะ ผ่านไม่เจอมั่งเจอเหล็กแล้วอะไรวะ เข้าบ้าน แกะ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 เอาอาหารได้แล้ว โอ้ย แกะไปไหนไม่ได้ ใช่ไหมแกะจ้า แกะ ชัดๆขอบคุณนะแกะ ทำตรงนี้ นะ ไล่ โอเค ต้องตัดทิ้งให้หมดก่อนนะฮะ ต้องตรงนี้ทิ้งให้หมดก่อนนะ โอ้เจอต้น ที่ใหญ่มาก จะเยอะไหมนะ ตอนนี้ผมตัดมาเรื่อยๆนะฮะ ทำเพื่อตัดไม้ทำเพื่อ เราจะคุ้มฮะ ให้ป่าโล่ง ให้ป่าโล่งทีเดียวเลย ครบรอบหน่อยแล้วกัน ตอนนี้ก็ผมว่าจะอันนั้นก่อน เก็บไม้นี้ไปก่อนนะฮะ แล้วก็ ลากมา ก่อนนะ ก็เราจะทำงาน ก็ง่ายๆอยู่แล้วบ้านเรานะครับ เราไม่คิดเรื่องมาก เพราะฉะนั้นที่หลังผมจะ นี่นะเอาให้บ้านแบบ สบายไปนะ มันดูให้มันสวยๆ แล้วนั่นก่อนนะ จอนะ ไม่ออกนะ เข้ามาได้เลย น่าโอ้ทุเรศเหลือเกิน โอ้ นะ เรื่องมากกว่าตัว มันทำได้มันทำได้ ยิง นี่นะฮะ อะไรวะเนี่ย ว้าว อ้าวกดผิด ช่างแม่งนะฮะอ่ะ ตอนนี้ผมก็ได้ของ มาเยอะแล้วนะก็คลิปนี้ก็ ขอ จบเพียงแค่นี้นะฮะอย่าลืม ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้พวกเราด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจในคลิปต่อไปเรื่อยๆของพวกผมนะ ขอบคุณครับ Bye Bye เจอกัน I can see you เอ้ยไม่ใช่ เจอกัน คลิปต่อไปค่ะ